สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นแบบ นี่ครับดูจากภาพใช่ไหมครับเป็นแบบอะไรครับ
เป็นแมปไอที่มัน
ก็เป็น
แบบเรา สามารถแกล้งได้ครับเป็นเหมือนเจอรี่ครับ
เหมือนทอมนะครับใช่ไหมครับ
ครับเป็นทอม
ทอม ครับทอมไม่ใช่
แต่นี่เป็นหมาครับ
ครับไม่ใช่ทอมแอนเจอรี่นะครับ
ครับ นี่ครับ แอนิเมชัน
โอ้เสียงอย่างดังครับ นี่เป็นด่านบ๊อบบี้ครับ นี่ครับก็ฝากไปติดตาม
ใช่ครับ
TikTok เขาด้วยนะ
คุณยายยังไงไอที่อะไรนะ จำได้ไหม ผู้สร้างเดียวกันหรือเปล่า
โหแมปยังร้อนครับ
โหมืดมากเลยครับสร้างมายังไงไม่รู้
อ๋อให้บอกชื่อผู้สร้าง
เนี่ยครับแมปดูตั้งแต่ไหนอะ
อะไรนะ น่าจะนี่นะ อ้าวผิดด้วย
สร้าง
มันคืออะไร ผมไม่รู้นะ
หรือว่าตอน หรือว่าแมปมันสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่ โอเค โอ้โห
ด่านเลยเนี่ย ฟัน
อ๋อที่เป็นกระป๋องอะจำ กระป๋องอาหาร
อ๋อกระป๋องยาบ้าที่เอา
ร้านครับ
ให้หมาดื่ม โอ้ยร้านของเจ้าหมาตัวนี้ ใหญ่มากเลย
เฮ้ย
ใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ครับร้าน
เจ้าของร้านเลยอันนี้ครับเจ้าของร้าน
เดี๋ยวเรา
เป็นขวดน้ำดื่มครับเป็นสมุนไพร เนี่ยครับคุณก๊อตได้ขโมยก็เลยมีตัวไล่ล่า
โอ้ยผมไม่ได้ขโมย
ไม่ครับคุณก๊อตแอบเข้ามาดูงานนะโดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้าของบริษัทก็เลยไล่ล่า ตามติด นี่ครับเป็นสูตรไหลของ
โอ้ย ตอนผมนึกว่านั่นคือบันไดครับแต่มันไม่ใช่
โอ้เล่นผีหน่อย ตอนนี้นะครับคุณก๊อตได้เกิดใหม่ ตอนนี้คุณก๊อตเป็น มีจิตวิญญาณ
ตายหลายรอบ
นี่ครับเป็นน้ำเหลืองของเยี่ยวครับเป็นเยี่ยวของเจ้าหมา เยี่ยวไม่รู้ที่รู้ทาง
ใช่ครับ
เขาให้เลือกทางเหรอ ใช่ไหมคุณก๊อต
เฮ้ย
ทอดไปไม่ได้
แพ้มาหลายครั้งแล้วนะ
โอเคครับคุณก๊อตได้สปอยมาครับ คุณก๊อตได้หยิบมาขวดหนึ่งครับเป็นยาสมุนไพร
อ๋อต้องหาปุ่ม ใช่ปุ่มไหม อ๋อไม่ต้องไปกดปุ่มหรือเปล่า
เออไปอีกทาง
ไม่น่าใช่นะ
โอเคครับตอนนี้คุณก๊อต อ้าว
ไหนว่าปุ่มนะไม่เห็นมีเลย
มีต้องกดด้วยเหรอ
ยุ่งยากจังนะ
ไม่ใช่ว่ามีสองปุ่มนะครับ
ครับไป ผมว่าจะพานะ โอ้ย
ตอนนี้นะครับไมค์ก็อตก็ได้ออกมาแล้วจากโรงงานล้างใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นโรงงานล้างของเจ้าหมา ตอนนี้เลิกขายไปแล้ว เพราะว่าทำ ธุรกิจเริ่มต่ำลง
อะไรเนี่ย
ก็เลยเลิกขาย เป็นร้านของเจ้าหมาไปแล้ว
คืออะไรเนี่ยคุณแสง
อะไรนะ
อ๋อเขามงกุฎมันคือเขามงกุฎ
เขาวงกต
แต่ผมก็ว่าอยู่ทำไมทางตัน จริงแล้วมันคือเขามงกุฎ
เขาวงกตครับเนี่ย
เอ้ย
ตอนนี้คุณก๊อต ตอนนี้
มันเขามงกุฎจริง
กว่าจะออกได้ต้องผ่าน ออบบี้อะไรครับแล้วก็มีเขาวงกตให้เล่นครับ
แสงนั่น
นี่นะครับ เริ่มเจอแสงไฟแล้วครับ
ขวาเจอครับ
นี่ครับอันนี้มัน ไม่ใช่ทางออกนะน่าจะเป็นต้องเล่นไปก่อนนะนี่น่าจะเป็น น้ำลายครับของเจ้าหมา
ครับ มาถุยใส่
ใช่ครับถุยใส่ไม่เป็นที่เป็นทางครับ โรงงานถูกปิดตัวลงครับ ก็เลยทำร้านสกปรก แล้วก็เริ่มบ้าคลั่งใช่ไหมครับเริ่ม
ใช่ครับ
เจ้าหมานั้นก็เลยเริ่มฆ่าคนครับ แล้วก็มาอยู่ในโรงงานนี้แบบเงียบๆครับ
โอ้ยเกือบจะผ่านแล้ว ทำไมตอนถึงด่านสุดท้ายทำไมผมมันนี่ทำไมผมต้องแพ้ตอนถึงด่าน
นี่ครับตอนนี้เป็นลูกบอลที่เขาเอามาโยนเล่นนะครับแบบข้างๆ
ใช่ครับ
หรือว่าห้ามโดนน้ำด้วย ตอนนี้ครับน้ำลายน่าจะอาจจะมีเชื้อครับ
ต้องไปตรวจนะ
ใช่ครับ เจ้าหมานั้นอาจเป็นโควิดครับ
ยากจังนะ
มาเดี๋ยวผมเล่นให้
จริงมันไม่ยากนะครับ ไปไปไป
ตัวนี้นะครับ
จริงมันไม่ยากครับ
เป็นลูกบอลนะ
มันอยู่ที่ดวงครับ
ลูกบอลที่บางทีเด็กก็มาขว้างเล่นนะ ก็เลยทำให้เกิดแบบนี้ครับคุณก๊อตก็ต้องผ่านไว้ให้ได้ครับ โอเคครับผ่านมาได้แล้วครับตอนนี้ น่าจะเป็นห้องผลิตเชื้อครับ
ใช่ครับ
เขาทำอะไรก็ไม่รู้กับโรงงานนี้ครับเขาก็เลยกลายเป็น
อะไรนะ
เขาก็เลยบ้าคลั่งครับไม่ใช่คนแล้ว เจ้าเดอะด็อกนะ
ครับ
สมมติไม่ใช่เกมจริง
เดี๋ยวแจงจะเล่าเรื่องมา ใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวแจงเล่าเรื่องครับ
ตอนนี้คุณก๊อตได้รับสภาวะกระโดดสูงครับ
แล้วผมจะเล่นไป
ตอนนี้เป็นห้องวิทยาศาสตร์ครับ คุณก๊อตก็เลยได้รับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าคุณแจงก็เล่าเรื่องหรือว่าเกี่ยวกับห้องครับ ว่าเล่าไปเรื่อยเลยอันนี้ห้องไหนก็เล่ามา
Okay.
เดี๋ยวผมมา
ครับอันนี้ก็มีคนติดครับ
เอามาเพิ่ม
คนติดจำนวนมาก ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเหมือนจะเป็นห้องแต่งกายของแฟ
ครับ
นสาวของเจ้าเดอะด็อกตัวนั้นครับ นี่ครับ
อืมต่อไป
เข้าห้องนี้ไปก็จะเป็น เหมือน
เลดไลท์ครับ
จะเป็นเกมที่ทำให้เด็กๆเล่นนะแล้วน่าจะมีเด็กๆตายจำนวนมาก นี่ครับเป็นเกม ไฟเขียวไฟแดงครับ
ครับ
สำหรับห้องนี้ สำหรับห้องนี้ก็จะมีกับดัก
โอ้ย
นี่ครับ
จริงจริงจริงๆเราต้องหยุดก่อนนะครับ หยุดก่อนแล้วค่อยหา
ตอนนี้นะ คุณก๊อตได้เล่นเลย
ตกใจหมดแล้วทำไม ตกใจหนัก
โอเคครับ ตอนนี้นะครับห้องนี้ก็จะมีแสงไฟขึ้นสีเขียวสีแดงครับ คุณก๊อตก็ต้องผ่านไปให้ได้ ห้องนี้บอกเลยว่าเป็น ห้องขังเด็กโดยเฉพาะ ห้องขังเด็กที่ชอบมาเล่นครับแล้วก็ตายตัวเป็นครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วเด็กพวกนั้นก็ไม่สามารถออกมาได้ ก็เลยถูกขังในห้องนี้
Yes.
เรื่องราวของห้องนี้มีประวัติเยอะมาก
ไม่ครับเสียงมันน่ากลัวนะหนึ่ง
No.
เสียง
นี่ครับผมขยับนะ
นี้ก็จะเป็นเสียงของปีศาจเด็กครับที่จะชอบพูดตลอด ว่าเด็กตัวนั้นเขาชินแล้วเขาจะพูดไปเรื่อยๆ
โอ้ หน้าอย่าง
จนบางคนเห็นแล้วถ้าเขาไม่หยุดคือเขาจะตายในทันทีครับ
หน้าอัปลักษณ์มาก
Yes.
แล้วก็จะถูกส่งมาห้องนี้
ครับผ่าน หัวเราะอะไรนักหนา
นี่ครับ อันนี้เป็นห้องเลื่อยกำจัด
โอ้ย
กำจัดหนู กำจัดมดอะไรสักอย่างอะไรกำจัดแมงมุมครับ แต่ตอนนี้เครื่องมันเริ่มใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็เลยมีเด็กมา เห็นกับดักนี้ก็เลยมาเล่นก็เลยถูกเลื่อยครับ นี่ครับ บอกเลยว่า มันจะทำงานไปเรื่อยๆครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นกับดักหนูครับ มีคนมาเสียชีวิตกับดักนี้ อันนี้สมมุตินะครับ
ใช่ครับเล่านะไม่ใช่เรื่องจริงนะ
ใช่
ใครจะเป็น
อันนี้ผมกันโนขึ้นมาครับ ผมแค่จะเล่าไปเรื่อยเฉย
โอเค
มาแล้วมาเชียร์ นะครับ
โอ้ขยับตัวไม่ได้นะได้แต่กระโดดครับ
ผมก็แค่เล่าวันโนวันดูไป เรื่อยๆตอนนี้นะ อันนี้เป็น ในโซ่ครับ
ครับ แต่ว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิปครับ
นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสายครับ สายแมงมุมยักษ์ครับเฮ้ย นก
อะไรครับ
นกครับ
อ๋อเมื่อกี้ครับนกบินมา
เข้าบ้านเลย
อยู่
เอาเปิดประตูไว้ด้วย
อัด ไม่น่ามีหรอกโนครับมันเขียนว่าโนครับ
ครับ
เดี๋ยวไปใส่ไปปิดประตูแป๊บนึงครับ
โอเคครับ
โอ้
โอเควันนี้ก็จะเป็น
ห้อง
ห้องของเล่นเด็กครับ เด็กจะชอบมาเล่นครับ
แล้วก็เด็กก็ใส่ยาพิษเข้าไปนะ
ใช่ครับเด็กเล่นมั่วซั่วบางทีเด็กก็เอาไปอม ก็เลย ทำให้
เด็กก็คือลูกของหมานะหมาเบน
เด็ก ใช่ครับเป็นห้องเฉพาะ
มันชื่อว่าเบนผมรู้
ใช่เป็นห้อง ส่วนตัวของลูกเจ้าหมา The Dog นั่น
อะไร
อันนี้เป็นห้อง เป็นห้องฆ่าเชื้อ แล้วทุกอย่างก็ จะมารวมในนี้หมดครับ ค่ะถ้าเราฆ่าเชื้อไป แล้วบางทีเด็กก็มาตก
ใช่
อันนี้เป็นห้องวิทยาศาสตร์ครับ
ครับก็
ที่เก่าแก่มาก
ใส่ยาพิษเข้าไปครับแล้วก็ห้ามโดนครับ
แล้วก็บางทีเด็กก็มาโดนก็เลยเสียชีวิต
ใช่ครับเดี๋ยวด่านต่อไปนะครับเราจะเล่นอะไร ครับด่านนี้เป็นฟันของเจ้าเบนนะ แสงไฟก่อน เดี๋ยวผมกินนมแป๊บนึงแป๊บนึง ครับ
ครับสำหรับห้องนี้ก็จะเป็นห้อง แปรงฟันครับ
ครับเป็นฟัน
แล้ว